ตอนนี้ค่ะ ช่างแอร์กำลังประกอบนะคะ ประกอบแอร์อยู่ด้านนอกเลยนะคะ อย่างขมักเขม้นเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ ดูนะคะ การประกอบแอร์ด้านนอกนะคะ ต้องรัดกุมเรียบร้อยด้วยนะคะ การเดินสายไฟก็ต้องเดินให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ช่างซ่อมแอร์ก็ต้องเข้าไปข้างในไปเช็คค่ะ เช็คแอร์ด้านในด้วยเช่นกันนะคะ ตอนนี้ค่ะ อุปกรณ์ก็วางไว้อยู่กับพื้นนะคะ ตอนนี้ค่ะ รอช่างแอร์ออกมาเช็คข้างนอกเช่นกันนะคะ แอร์นะคะ ตอนนี้เป็นการเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนหมดเลยค่ะ เมื่อก่อนแอร์ตัวนี้นะคะ เคยซื้อมาแล้วให้ช่างมาซ่อมให้ แต่ช่างอีกคนละคนนะคะ ซ่อมไปแล้วก็ทำแอร์เสียค่ะ เราก็ต้องลงมือทำเองค่ะ ตอนนี้ค่ะ ให้ช่างแอร์พิเศษเป็นคนมาทำให้เลยนะคะ ช่างแอร์คนอื่นไว้ใจไม่ได้เลยค่ะ เชื่อใจไม่ได้ค่ะ เราต้องใช้ช่างแอร์พิเศษประจำเลยค่ะเนี่ย ช่างแอร์คนนี้นะคะเนี่ย ดูค่ะ ประกอบแอร์ ซ่อมแอร์ เดินสายไฟ เดินเครื่องเสียง เป็นได้ครบวงจรเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ ช่างแอร์เราก็ทำงานอย่างขมักเขม้นใส่ใจนะคะ ตอนนี้กำลังพันเทปนะคะ เทปค่ะ เทปพันให้แอร์ค่ะ ประกอบสนิทกันนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศการซ่อมแอร์ช่วงนี้ตกลงมาตอนเย็นอากาศดีนิดหน่อยค่ะ อากาศเริ่มไม่ร้อนนะคะ อยู่ในช่วงเย็นค่ะ ช่วงเช้าอากาศจะร้อนมากๆนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังพันสายไฟแอร์ให้รัดกุมให้เรียบร้อย ให้เป็นที่สวยงามอยู่นะคะ เป็นการทำงานอย่างมีระเบียบเรียบร้อยค่ะ ใส่ใจอย่างดีนะคะ ใครสนใจนะคะ อย่าลืมทักมานะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ทางช่อง Facebook ทางช่อง YouTube ชื่อช่องอุดม Channel นะคะ ช่อง YouTube ค่ะ ทาง TikTok ก็วรวิทย์2462 ทักมาได้เลยนะคะ ใครสนใจช่างแอร์ก็ ทักมาได้นะคะ มีทั้งบริการค่ะ เครื่องเสียงก็มีนะคะ บริการเครื่องเสียง บริการรับจัดโต๊ะก็มีค่ะ งานเลี้ยงงานอะไรก็มาใช้บริการได้นะคะ เรามีร้านอาหารทั้งร้านเพชรราวันคาราโอเกะค่ะ อยู่ที่อำเภอชุมแพนะคะ จังหวัดขอนแก่น แล้วร้านอาหารแล้วก็มีอยู่ที่อำเภอภูเขียวร้านอาหารอีสานค่ะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ทาง TikTok ทาง YouTube ทาง Facebook ด้วยนะคะ สนใจทักมาเลยนะคะ ช่อง YouTube ก็ติดต่อมาทางอุดม Channel ค่ะ ทาง TikTok ก็ติดต่อมาทางบรมิต2462 นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ทักมาได้นะคะ ให้คำปรึกษาหารือค่ะ แล้วก็รับซ่อมให้ด้วยนะคะ รับติดตั้งแอร์ให้ด้วยนะคะ บริการครบครันเลยค่ะ สนใจก็อย่าลืมนะคะ ทักกันมานะจ๊ะ